ถ้าใครไปเหมือนยากอืม เหมือนเลือกตั้งละอืมอืม ไปแน่ <laughs> อีพ่ออีแม่เขาวันนี้ท่านนายกมาเป็นประธานต่อไปท่านชัดชัยหรือนายชัดชัยผลเพิ่ม เพอผลเพิ่ม เพิ่มอย่างนี้มารับเอง ทรัพย์ เขียนผิดอ่ะ ใครเป็นกำนันมาแต่ขอโทษคนไหน เขาเขียนผิดเด้อเขาคือตู้ลุงเขียน เพราะนั้นเขาเขียนผิดเด้อเขาอ่านไปตามนั้นเด้อเขาเขียนว่ามารับอีก มันจะรู้เนี้ย ไปเจ้เพิ่มทรัพย์อย่าฟังตอนนี้ผมนี้เนี่ย คนเขียนบอกว่าผลเพิ่มแล้วก็มองมารอเรือแม่อากาศพอพานยอยักษ์กะลำอ่ะกะลันอ่ะ เพิ่มมารับ เอาถึงอ่านชื่อดูเนาะ พี่น้องทั้งหลายพ่อกำนันชัดชัยผลเพิ่มทรัพย์กำนันตำบลดอยเต่าแห่งคนหนึ่งพี่น้องทั้งหลายไอ้เสงี่ยมใจรินนี้ก็กตำบล กำนันตำบลมืดกาเขานี่ แล้วก็ ไอ้พินิจสารติอันนี้กำนันตำบลตะเดือ แล้วก็แหมตั้นหนึ่ง ไอ้กิติพลปินตาผู้ใหญ่บ้านบ้านสันติสุข พร้อมกับนายชลิตสุขสมกำนันตำบลบ้านแอ่นพี่น้องทั้งหลาย นี่มาเป็นประธานด้วยกันพร้อมกับอีป้อยแม่เขาคนเรามันต้องมีหัวหน้าหัวหน้าก็คืออย่างอย่างนี้เปรียบไปเปรียบมา ยกตัวอย่างฟังเหมือนมือห้านิ้ว มือห้านิ้วเนี่ยท่าน มันต้องมีนิ้วโป้ นิ้วโป้คืออย่างชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ประเพณีอันดีงามก็เพราะว่านิ้วโป้มันแข็งแรงมากๆเสาที่หนึ่งนั้นหรือคือชาติไทย ธงไทยเสาที่สองของอำไพคือศาสนา เสาที่สามยืนยืนหยัดกษัตราเสาที่สี่นั้นหนามีค่าประเพณีประเพณีคืออย่างแห่เทียนเข้าพรรษาออกพรรษาประเพณียี่เป็ง พี่น้องเดือนยี่เป็งประเพณีปีใหม่ตานเตียนประเพณีเดือนสิบสองเป็งกาเดือนยี่เดือนเกียงอะไรอย่างก็ว่าไปเพราะว่าประเพณีสี่เสาอันนี้มันยึดมั่นไม่หวั่นไหวพี่น้องทั้งหลายเสาที่หนึ่งเลยคือชาติไทยเสาที่สองของอำไพคือศาสนาเสาที่สามยืนหยัดกษัตราเสาที่สี่นั้นหนามีค่าประเพณีถ้าสี่เสาหลักปักแน่นบนแผ่นดินไทยทั่วถิ่นก็ดูรักในศักดิ์ศรีศัตรูไหนก็ไม่กล้ามาลาวีไทยเราก็มีแต่สุขสันต์นิรันดรฮักกันแปลงกันอย่าไปแตกไปแยกกันถึงอย่างนี้ว่านิ้วโค้มันแข็งแรงนิ้วชี้ได้แก่อย่างนายก นายกรัฐมนตรีพี่น้องท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ นายนายกองค์การบริหารนายกเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านสจสทผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านก็ว่านิ้วชี้ นิ้วชี้มีหลายนิ้วมาได้นายกมีหลายคนมาได้อ๋อนายกบางคนก็ยอมยังไม่ยอมเข้าเทื่อก็มีฮั่น นายกเฮานี่อืมอืมจะตื่น พี่น้องทั้งหลายนิ้วชี้ต้องมีนิ้วเดียว อ๋อมีหลายนิ้วมาได้อันวัดมืดอันวัดสันติสุขมืดกาไปทางใดถ้ามันมีนิ้วเดียวชี้ง่ายนี่เลยเข้านี่เลยออกนี่ไปนี่เลยไปนี่เลยนิ้วเดียว แต่ถ้ามันมีหลายนิ้วมันยุ่ง วัดสันติสุขไปไหนอ๋อท่านไปทางนี้เลยเอ๊ะแล้วจะไปทางไหน ถามว่ามันถึงก็มันถึงแต่ว่ามันยุ่ง นิ้วชี้มีนิ้วเดียวนิ้วนิ้วกลางท่านขอโทษด้วยแบบได้ชี้หน้าไหวเนี่ยชี้ไปเลยไม่ว่าชี้หน้านะอย่านะอย่านะอย่าชี้หน้าผมนะไม่ได้นะอย่าอย่า อย่าชี้เอาใจอี้เอาใจอี้เอาแต่ชี้หน้าไหว เอาของจะมาเถอะ เนาะท่านเขาจะเงียบ นิ้วกลางคืออย่างขอโทษด้วยแบบที่ว่ายกมาโดยด่ากันใจนิ้วกลางนี่พี่น้องก็ท้องว่าผู้ ผู้มีความรู้ ผู้มีความรู้คือเป็นที่ปรึกษา มันมีอำนาจหน้าที่แต่เป็นผู้ศึกษาอย่างท่านนายกอาจจะมีที่ปรึกษาการกำนันผู้ใหญ่บ้านมีที่ปรึกษาการผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาก็ถือว่านิ้ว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 กลางมันสูง นิ้วนางได้แก่นิ้วแม่บ้านหมู่อสมสมแม่หมู่นี่ นิ้วนิ้วก้อยนี่ได้แก่นิ้วนักศึกษาละเอกละอ่อนตึงหมดนี่ต้องรวมพลังหนึ่งน้ำหนึ่งใจเดียวขาดนิ้วโค้มาได้เนาะนิ้วชี้ชี้ก่อนนิ้วชี้ได้เอานิ้วโค้ชี้มาได้ นิ้วโค้ต้องชี้มาได้ชี้ตั้งหลัง บ้านเมืองเรามาสงบมาสมัยก่อนนิ้วโค้ลงมาชี้ชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ลงมาชี้ เขาชี้ไปหน้าผมได้หรอกอันวัดสันติสุขไปทางใดอ่ะอันไปทางนี้อีก มันถูกฮะมันต้องนี้ไปไหนนี่แล้วนิ้วโค้ชี้ไหนชี้ไปทางหลังมาแล้วกะเออมาแล้วไหนคุณเนี่ย อ๋อเขาอีไหนอี ไม่ใช่ ขาดนิ้วโค้มาได้ เอามือมากำแก้วถ้าท่านขาดนิ้วโค้ท่านนึกถึงภาพเลย ธรรมชาติไม่ต้องอยู่ด้วยกันห้านิ้ว ห้านิ้วคืออย่างพลังสามัคคีคือศีลห้าพุทธเจ้าป่าอากามุสุ มันต้องอ้างสวรรค์วิมานอ้างวันนี้นี่ยายจะฮักกันนี่ยายมันจะลงรอยกัน มาว่านิ้วโค้นี่สำคัญท่านต้องเชื่อผู้ลุงท่านลองกินข้าวกับลาบเถอะ ถ้าบะหมี่นิ้วโค้นี่กัด มันบะหมี่อย่างมักกี้ อันนี้อันเด็ดนี่มันไม่ได้ขออีนะพุทโธ เนี่ยเปิ้นบอกว่าคนเฮาไปด้วยกันศีลห้าข้อป่าอากามุสุเขาเกิดมาจากนี้ไปสร้างบาปสร้างกรรมเพื่อมีศีลธรรมประจำเนื้อเจ้ามันทำความดีนี่อีป้อยแม่เขาทำความดีมาธรรมสัญจร พี่น้องทั้งหลายเปิ้นต้องการความสามัคคีจึงดีนักหนาเกาะกลุ่มลุมลาปากันเติมตุ้มนั้นหนักนั้นเบาเท่าอบอุ้มเป็นหมู่เป็นจุมกำเดียวมันก็แล้วช่วยกันพัฒนาพอคอยบ่ฮื้อกล้าแก้วจิตใจเขาผ่องแผ้วงามดี ถ้าทุกฝ่ายเอื้อเฟื้อทำเพื่อศักดิ์ศรีแต่ต้องศักดิ์ศรีที่ถูกต้อง ว่าจะไปเอกปัดเอกแฮด่าเปิ้ล ว่าจะเขตของตัวไปยุ่งอย่างกับเปิ้ล ก็แต่กา เขตตำรวจไหวมันบาดใจ โอ้ เอาอินดูตำรวจใจใหญ่ๆอ่า คำอะไรที่พูดออกไปต้องขอโทษท่านด้วยนะครับ ทำไมฮะ คนไทยต้องทำไงขอโทษคนไทยต้องทำไงฮะ จะเขก็ไหวสวัสดีครับปากมันแล้วกัน ดาวเต็มปาก หมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายเวลาเฮาหยุดด้วยกันฮักกันแปลงกันเกิดมาจากนี้ เสน่ห์อยู่ที่ปากเสนียดอยู่ที่ปากปากนั้นคือศีลข้อสี่ปิยวาจา วาจาต้องสุภาพและอ่อนหวานท่านเฮาย้อนยุคกันหน่อยเนาะท่านเนาะเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันหนึ่งนับถือศาสนาท่านเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นอะไรก็ได้เป็นอันอย่างกดจ้าง ท่านก็นับถือของท่านไปหนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาธรรมเนียมมั่นข้อวัดปฏิบัติสามเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพและอ่อนหวาน และถึงวันมันอ่อนหวานก็ เปิ้นถามโคตรอ่ะ ท่านช่วงนี้ภัยแล้งนะถ้าให้ทำไงฮะ ก็มันแล้งจะให้ทำไง เออ ผมไม่ใช่เทวดา เออไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห เป็นอย่างน้อย ไปไปซื้อเต็นท์มามุง คนเรามนุษย์นะครับ วาจาต้องสุภาพและอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญูมีความยึดมั่นมีความเชื่อมั่นพื้นฐานเนี่ยสำคัญที่สุดมันต้องอ้างสวรรค์และนิพพานท่าน เมื่อก่อนหลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่ พี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังหลงหลงอะไรอย่างหลงทาง พี่น้องอันก็บอกว่ากำลังหลงตัวเก่าท่านคนเราเวลาเราอยู่ด้วยกันนี่พระพุทธเจ้าสอนว่าให้เดินใส่ กลางศีลธรรมพุทธเจ้าห้าข้ออันธรรมะสัญจรเนี่ยก็ถึงดึงคนมาปะใส่กันเนี่ย สมัยโบราณไปมียายท่านมามีสมัยก่อนมามี ตุ๊ลุงอยู่ในศาสนามาไม่ใช่วันสองวัน ตุ๊ลุงอยู่ในศาสนามาเป็นเณรมาห้าเป็นเณรห้าร้อยสิบนะญาติโยมทั้งหลายเป็นละอ่อนอยู่วัดเมื่อปีศูนย์เจ็ด เป็นตุ๊เจ้าห้าร้อยสองห้าสิบห้าปีละอยู่วัดมาหูอันใดดีอันใดบ่ดีบ่ให้บ่ดีหูหมดถามว่าเก่งอะบ่เก่งถามว่าดังอะบ่ดังแต่มันบ่ว่า บ่ฮือใหญ่ๆ บ่ว่างแต่เจ้าก็ไปลำปางนาแก้วตะวันตกท่านนายก อบรมผู้สูงอายุ วันตะวาตะคืนตะคืนตะวาตะคืนตะคืนก็มานี่ บ้านดอยเต่าบ้านบ้านบ้านฮอดบ้าน บ้านโค้งงาม บ้านโค้งงามแต่เจ้า เออวันนี้กะวันนี้ไปลำปาง ไปลำปางพี่น้อง ตะวากับลำปางวันนี้ลำปางสองงาน วันพรุ่งวันเจ้าต้องไปเทศบาลตำบลวังผางนี่ อ่าที่อัน เอ่อ เวียงหนองล่อง ก็ วันนี้ หมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายพระตุลุงเป็นคนของอีแม่อีพ่อเขาท่านผู้มีเกียรติตุลุงนับถือหมดขอโทษเริ่มได้อวดตัวท่านสจ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านปลัดตุลุงนี่นะขึ้นศาลสามเตื้อละเนอ ไปได้ขึ้นพ่อ เออขึ้นไปอบรมเจ้าหน้าที่ศาล มันได้เรียกตั๋วรับรอง เนี่ยหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายลุงเป็นคนที่พยายามให้พ่อแม่เขามีความสุข หกสิบห้าปีอยู่ในเกิดมาร่วมโลกอีพ่ออีแม่ของหกสิบห้าปีตุ๊ลุงเกิดสองสี่เก้าเจ็ดท่าน สบายสบาย บ่ต้องเครียดจ้องมันเตอะถ้าถามว่าตู้บ่เครียดเลยกะมันเป็นไปมันมีหมดแต่พยายามเดินสายกลางปงเห็นหน่อย วางก็เบาเอาก่อนนัก มันก็บุญเอาหมีตายได้ยังไป งัวควายช้างม้าตายแล้วบ่เผาหมู่คนยังเอาลาบยำออมซ่า โอ้มติ่นหมีเล็บทีทางอ้าเปิ้นยาวมาเป็นยาช่วยเสริมพลัง อันดีงูคำหายโขมยังเปิ้นยังมาแก้เหล้าเสริมพลัง สู้สร้างอันกินได้ใช้ได้คนเฮามันกินอย่างได้สักอย่างรู้ น่าจะตั้งแต่หัวถึงตีนท่านเกสาโลมานะขาทันตาตัดโจ อันท่านมันต้องดีใจนักหนาป้าป้าเนาะ ไอ้ทุลุงขอบิดนี่ไปทางพุทธหน่อย อันหมู่เฮาหมู่ต้านทั้งหลายเฮ้ยมาไอ้นั่นกะอีป้อมต้องบิดไอ้บิดไอ้เพื่อเป็นเจ้าของกล้อง นะเอาไปทางหน้าไปทางปลัดท่านนะพจน์ท่านท่านเอออัน แป๊บน้อยเขาจะอู้อยู่เขาข้างหลัง ท่านจะไปดีใจ ท่านเขาทุกข์เขายากเขาลำบากลำบน ถึงวันถึงวันเนี่ยท่านดีใจกา สตางค์ปันห้า จะไปใครได้ ไปเดี๋ยวก็หายหายเดี๋ยวก่อนพูดเรื่องนี้ก่อน เอา อันอย่างก็แล้วแต่เถอะ ตุ๊ลุง หน้าอารามสันติสุขที่เคยไปหาตุ๊ลุงท่านตั้งหน้าเป็นอนามัย หมออนามัยมาขอเครื่องออกซิเจนกับตุ๊ลุงสองเครื่อง ตุ๊ลุงบอกว่ายังมาทำหนังสือไปสำนักนายกคนยังเอาสตางค์แจกกันเอวสามคนปันห้า ยังมาซื้อเครื่องนี้ไปฮื้ออนามัยสักสิบเครื่องมันเป็นอย่างไร โอ้ยทุกคนคือคนไทยมันก็เอาฮักกันแบ่งกันกันถ้าเราบอกแบ่งกันไปอย่าง จะไปหลงตัวนักแล้วไปมันดีตู้นี่นะใช่ไหม ตู้พี่ตู้น้องครูบาอาจารย์ตู้พ่อ ตู้นี่เป็นเนรห้าร้อยสิบเป็นตู้เจ้าห้าร้อยสองถึงวันนี้นะมาได้อวดตัวอยู่วัดมาห้าสิบกว่าปีตู้ลุงมียศถาบรรดาศักดิ์อย่างถึงวันอยู่ในไปเที่ยวซ้ำเจ้าวาดยังไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นพระครูไม่ได้เป็นเจ้าวาดเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอไม่ได้เป็นอย่างสักอย่างเป็นตุ๊ป่าเหี้ยววัน แต่ว่าตู้ใครได้ก็ใครได้เปิ้นบ่ฮือ แล้วตู้น้องเขาเนี่ย บวชมาสักห้าปีสิบปีได้เป็นเจ้าอาวาสได้เป็นพระครูได้เป็นเจ้าคณะตำบลได้เป็นเลขาสารพัดได้เป็นมดบางตนเนี่ยโอ้ยเขาดีใจได้เป็นแถวอันเบาหวานปุ่น ความดันเนี่ย เอาดุนเป็นอย่างสักอย่างเนี่ย เอาเป็นคนของอีแม่เขานี่ อันเพิ่นบอกว่ายิ่งเป็นผู้นำคนต้องเข้าถึงประชาชนยังคนท่านเอาไปที่ไหนเป็นยังไม่ได้ที่มาท่านไหนๆก็อู้คุยแล้วขอคุยผมด้วยเถอะ ท่านรู้ว่าหอวิทยุการบินจังหวัดเชียงใหม่ผู้เจ้าตนเนี่ยขึ้นไปอยู่บนหุ่นขึ้นไปนี่อย่างพี่น้องทั้งหลายเจ้าหน้าที่วิทยุการบินอธิบายให้ผมนะ ถูกไหมท่านทุลุงครับมีที่ไหนได้ขึ้นไปหันพ่อ ถ้าตู้มันแน่จริงตู้มันได้หันหรอกท่านเนี่ยคนเราที่อย่างนี้เนี่ยแท้ๆ W รายการ ดับเบิลยู บี ที วี ทั่วโลกตุ๊ลุงก็ไปออกมาแล้วที่วัดยานนาวา เออไปอู้เกี่ยวกับเรื่องเดือนสิบสองปีเนี่ยคนบอกว่ามนุษย์คนเราอะเสน่ห์อยู่ที่ปากเสนียดอยู่ที่ปากอู้ฮือเปิ้นฮักย่างนักจักฝังอู้ฮือเปิ้นจังคำเดียวก็ได้ศีลพระเจ้าห้าข้อป่าอากามุสุ ป่าอากามุสุเอาห้าข้อเนี่ยคนมีศีลเหมือนหินแช่น้ำคนมีศีลเหมือนหินดักแดดหินแช่น้ำกับหินดักแดดเขาเอาอันใด หูอยู่ว่าเปิ้นจะยะหูตัวจะไปใหญ่ใหญ่ เออ หูอยู่ว่าเปิ้นจะลอบยะให้มันก็ยังไปอยู่เขาไปก็เออ เนาะ ก็แล้วแต่ค่ะ